กินอย่าเพิ่งไปอยู่นี่ก่อน
อ๋อได้ครับ
กินอยู่นี่เลยอยู่ยาวเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบช่อดอกไม้นะคะเพื่อแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะคะที่จะฉายในรอบ gala premiere แต่ก่อนจะมอบช่อดอกไม้กินฝากดีกว่าก่อนที่ทุกคนจะได้ดูสองทุ่ม วันนี้ อีกไม่กี่อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะได้ดูแล้ว
ครับ ฝากหนังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝากหนัง
ครับ ก็ ฝากภาพยนตร์นะครับ หลานม่ากับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เป็น เป็นภาพยนตร์ บทอ่าได้เป็นนักแสดงนำเรื่องแรกของผมนะครับ ที่ที่มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์นะครับ แล้วก็เป็นการ ที่ผมได้ลองทำหลายๆอย่างมาก ก็ ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานอีกหลายๆคนเลยครับ ทีมงานอยู่ที่นี่ด้วยขอบคุณทาง จี ดี เอส ขอบคุณพี่พัฒน์นะครับ ก็ ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่มาก อยากให้ทุกคน อ่าได้เข้ามาดูแล้วก็ได้เข้าไป ซึมซับบรรยากาศวัฒนธรรมอะไรต่างๆ แล้วหมายถึงว่าผมว่ามันเป็นหนังที่ มัน สำหรับตัวผมเองนะผมผมได้กลับไปไปไปทบทวนอะไรหลายๆอย่างกับกับชีวิตของตัวเองกับครอบครัวของตัวเองอะไรเงี้ยได้กลับไปใส่ใจ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ในครอบครัวได้เข้าใจคนหลายๆคนในครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าผมดูหนังเรื่องนี้จบแล้วผม เป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็เลย อยากให้ทุกคนได้แบบ ไปลองเหมือนกับว่าดูดูหนังเรื่องนี้แล้วอยากรู้ว่าทุกคนเหมือนกับว่าจะได้ความรู้สึกอะไรกลับบ้านไปแล้วกันครับผมฝากหลานม่าด้วยครับวันที่สี่เมษายนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะมีคนถามว่าอาม่ากินมาดูหรือเปล่าวันนี้
อาม่าตอนแรกจะมาครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วตื่นคนก็เลยไม่มา แต่ว่าเขามีนัดครอบครัวใหญ่ทั้งบันไดวันที่ห้าครับ
ทั้งบันไดนั้น
เหมาโรงครับบ้านผม
ทั้งบันไดนั้นอย่าใช้คำว่าบันไดค่ะต้องโถงคฤหาสน์นะคะและบันไดบนนะคะเขานัดกันมา
ใช่ ใช่ครับ โอ้โห ใช่เขาไปเหมาโรงดูกันเองครับเขาเขินคน
โอเค งั้นเดี๋ยวไปรอดูว่ามาดูแล้วจะเป็นยังไงนะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะ
ได้ครับ ได้ครับ